แม้ไม่มีราชาผู้สามารถ จะเป็นชาติมีชื่อหรือไฉน ที่วันนี้ยังมีประเทศไทย ใครหนอใครฝ่าฟันสร้างกันมา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกู้ชาติอาจหาญกรำงานหนัก สิบห้าปีไม่หยุดหย่อนได้ผ่อนพัก แผ่นดินไทยทรงพิทักษ์รักษาไว้ ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ชาติภพนี้ อีกร้อยปีไม่อาจรู้อยู่ภพไหน ประดิษฐานดำรงอยู่คู่ชาติไทย ร้อยรวมใจ ราชภัฏ ศักดิ์สยามชน
ใจทุกใจ น้อมถวายสักการะบูชา องค์สมเด็จพระบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ ที่ได้ทรงสร้างชาติไทยให้เราอยู่อาศัยอย่างร่มเย็นเป็นสุขสืบลูกสืบหลาน ด้วยความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็น คนไทยใต้ฟ้าพระบารมี แสงทิพย์เบิกสวรรค์ปรากฏความศักดิ์สิทธิ์ เสมือนสมเด็จพระบูรพกษัตริย์เสด็จลอยเลื่อนจากฟากฟ้า มาสถิตณปฐพีแห่งนี้ เป็นที่อัศจรรย์ตาอัศจรรย์ใจ และยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน ไทยเป็นไทยยิ่งใหญ่ได้ในวันนี้ ก็เพราะมีกษัตราผู้กล้าหาญ เจ็ดพระองค์เจ็ดแผ่นดินเจ็ดพระราชปณิธาน เสกสืบสารสร้างชาติไทย ยิ่งใหญ่นิรันดร์ สืบต่อแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ม่านทมิฬของทัพข้าศึกปกคลุมมืดทมึน
ข้าศึกตีกรุงศรีอยุธยาแตกพ่าย เสียงร่ำไห้ของราษฎร จึงบาดลึกเข้าไปในพระราชหฤทัยของพระนเรศ หรือพระองค์ดำด้วยเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ ต้องเสียสละและทนทุกข์ได้ทุกสิ่งสิ้นเพื่อราษฎรและแผ่นดิน จึงเสด็จเป็นองค์ประกันยังกรุงหงสาวดี ขณะมีพระชนมายุเพียงเก้าชันษา
พระองค์ดำทรงอดทนอดกลั้น และทรงฝึกปรือฝีมือการรบและการใช้อาวุธทุกแขนง ด้วยจิตใจเป็นนักสู้ ดังนั้นในการประลองฝีมือกับมังสามเกียรติพระองค์ดำจึงรุกไล่มีชัยชนะเหนือมังสามเกียรติ แต่สิ่งที่พระองค์ได้รับก็คือ
ดาบเฉลย ถึงจะคมเพียงใด ก็เป็นได้แค่ดาบเฉลย
คำว่าเฉลย บาดลึกเข้าไปในพระหฤทัยของพระองค์ดำ
ภายหน้า ข้าจะต้องเอาแผ่นดินของข้าคืนมาให้ได้
เมื่อถึงวันฟ้าเปลี่ยนสีพระนเรศวรได้กลับคืนสู่กรุงศรีอยุธยา แล้ววันที่พระองค์ทรงมุ่งมั่น ดับความทุกข์แค้นของไทยทั้งมวลก็มาถึง พระองค์จึงทรงพระสุวรรณพิงคาร ลังอุทกธาราเหนือผืนพระสุธาดล ประกาศเป็นสัตย์ปฏิญาณแก่เทพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งสถิตอยู่ทุกทิศานุทิศ จงเป็นทิพยาน นับการนี้สืบไป กรุงศรีอยุธยาเป็นไทย ไม่ได้เป็นสุวรรณปฐพีผืนเดียวกับพงศาวดีอีกต่อไป ไมตรีระหว่างสองแผ่นดินขาดกัน เมื่อสองแผ่นดินสิ้นขาดจากกัน มหาสงครามก็เกิดขึ้น ในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กองทัพไทยนำโดย สมเด็จพระนเรศวรทรงช้างพระยาชัยยานุภาพ กองทัพหงสาวดีนำโดยพระมหาอุปราชา ทรงช้างพลายพัทกร เมื่อทัพทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากัน สมเด็จพระนเรศวร ทรงตัดสินพระราชหฤทัยที่จะเสียสละเลือดเนื้อและพระชนชีพของพระองค์ ทรงประกาศการกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา ขัตติยยุทธหัตถีเกียรติยศระหว่างเรา จะต้องปรากฏเกริกก้องไปตราบสิ้นดินฟ้า วินาทีนั้นเอง ศึกยุทธหัตถีแห่งมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในชมพูทวีปก็บังเกิดขึ้น สองโจมสองจู่จ้วงบำรู สองขัตติยะสองขอชูเชิดดับ กระลึงกระลอกดูไวว่องนักหนา ขวานขับคดแข่งคำเข็นเขี้ยวกลางสนาม คชยุทธระบือระบัด ประวัติศาสตร์แห่งชนชาติไทยจารึกไว้คู่ฟ้า ด้วยกฤษฎาภินิหารกษัตริย์นักรบ สมเด็จพระนเรศวร จึงทรงจ้วงพระแสงของาวฟันพระมหาอุปราชา สิ้นพระชนบนคอช้าง กลางศึกยุทธหัตถี มีชัยชนะเหนือข้าศึก ประกาศความเป็นไทยให้ผืนแผ่นดิน อาณาจักรอยุธยา จึงเกริกเกียรติก้องไกล ด้วยสายแสงฤทธานุภาพแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
มหาราชา
โอมเอ่ยณอาณาอันศักดิ์สิทธิ์จึงสถิตพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์จึงทรงสะพายพระแสงดาบคู่ พระหัตถ์ขวาทรงถือพระแสงทวนปักลงดิน สองพระบาทจิกแน่นบนพื้นพระสุธา แสดงถึงการปกปักรักษาความเป็นเอกราชของชาติไทย และวันแห่งชัยชนะในศึกยุทธหัตถี สิบแปด มกราคม จึงได้ถูกประกาศจารึกเป็นพระเกียรติยศกำหนดให้เป็นวันกองทัพไทย ด้วยความน้อมสำนึกในพระมหาวีรกรรมของสมเด็จพระบูรพกษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระบูรพกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชณสัตตปัตภีแห่งนี้ สมเด็จพระบูรพกษัตริย์ผู้ทรงรักชาติยิ่งชีพ ทรงเสียสละอุทิศพระองค์ ทรงมานะต่อสู้สร้างสรรค์ความเป็นชาติไทย ให้เราอยู่อาศัยอย่างร่มเย็นเป็นสุขสืบปัจจุบัน ปวงข้าพระพุทธเจ้า เต็มตื้นปลื้มปิติ และมีความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยใต้ฟ้าพระบารมีแห่งพระมหากษัตริย์ไทย ขอหลอมรวมใจตั้งปณิธานรักชาติรักแผ่นดินสมัครสมานสามัคคี เทิดทูนจงรักภักดีสถาบันพระมหากษัตริย์เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตราบจิรัฐิติกาล
ดอนเจดีย์ปูชนียสถานคือองค์พยานยามศึกรุกรานมาติดนคร องค์นเรศวรเจ้าเกณฑ์เหล่าประชากร สร้างเป็นอนุสรณ์ครั้งรานรอนกับรามัน นันทบุเลงวันเกรงกลัวภัยสั่งกองทัพใหญ่ ใจไม้บุกเขตขัน องค์พระลูกยาอุปราชายกมาโรมรัน นำพลดนดันหมายใจมันจะตีนคร ดอนเจดีย์ปูชนียสถานคือองค์พยานยามศึกรุกรานมาติดนคร องค์นเรศวรเจ้าเกณฑ์เหล่าประชากร สร้างเป็นอนุสรณ์ครั้งรานรอนกับรามัน นเรศวรราชาเร่งพาพลละไกลตะลุยรบไล่ ไปพ้นเขตสุพรรณ จอมทัพเผ่าไทยเกียรติเกรียงไกรรุกไล่รามัน ฟันองค์ราชันเสียนสะบันอยู่ดอนเจดีย์ ดอนเจดีย์ปูชนีสถานคือองค์พยานยามศึกรุกรานมาติดนคร องค์นเรศวรเจ้าเกณฑ์เหล่าประชากร สร้างเป็นอนุสรณ์ครั้งรามรอนกับรามันนเรศวรราชาเร่งพาพลไกรตะลุยรบไล่ ไปพ้นเขตสุพรรณ จอมทัพเผ่าไทยเกียรติเกรียงไกรรุกไล่รามัน ฟันองค์ราชันเสียนสะบันอยู่ดอนเจดีย์